เรียนคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดาริน บุตรสะอาด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนจำปาหลวงวิทยาคม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มายืน ณ ที่แห่งนี้ เพื่อกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เทิดทูนชาติ ศาสน์ กษัตริย์ หัวข้อที่สะท้อนถึงรากฐานอันมั่นคงของความเป็นไทย และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทำให้พวกเราสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ชาติ คือแผ่นดินเกิดที่บรรพบุรุษได้ร่วมแรงร่วมใจปกป้องรักษามา ด้วยเลือดเนื้อและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งเกียรติประวัติ และความภาคภูมิใจ การรักชาติมิได้หมายถึงเพียงการเปล่งวาจาว่า เรารักชาติเท่านั้น แต่คือการกระทำเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การตั้งใจเรียน การทำงานสุจริต การเคารพกฎหมาย และการช่วยเหลือสังคม เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพลังเล็กๆ ที่จะหลอมรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อรักษาแผ่นดินไทยให้มั่นคง ศาสนาเป็นแสงสว่างที่นำทางจิตใจของคนไทยให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ อิสลาม หรือศาสนาใดๆ ล้วนสอนให้เราเป็นคนดี มีเมตตา และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติสุข หากทุกคนยึดมั่นในคำสอนทางศาสนา ชีวิตย่อมมีหลักยึดเหนี่ยว และสังคมย่อมมีความสงบสุข ร่มเย็น พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยมาโดยตลอด ทุกพระองค์ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อพสกนิกรของพระองค์ ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี และประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ เป็นสิ่งที่พวกเราคนไทย ต้องสำนึกในพระเมตตาและแสดงออกมาด้วยความจงรักภักดี ดังนั้นการเทิดทูนชาติ ศาสน์ กษัตริย์มิใช่เพียงคำกล่าวที่สวยหรู แต่หากคือการลงมือทำ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดิน การรักษาศีลธรรม การทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มกำลัง และการยืนหยัดอยู่เคียงข้างสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความซื่อสัตย์และภักดี สุดท้ายนี้ ดิฉันขอเชิญชวนพวกเราทุกคนมาร่วมกันปฏิญาณตนในใจว่า เราจะรักชาติ หวงแหนศาสนา และเทิดทูนพระมหากษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใด เพื่อสืบสานเกียรติภูมิแห่งความเป็นไทย ให้คงอยู่สืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ขอบพระคุณและ สวัสดีค่ะ